สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านเลยครับที่ติดตามและรับชมในช่องของพล channel มื้อนี้ผมเดินทางมาศาลไอ้ไข่ครับศาลไอ้ไข่เนี่ยอยู่วัดบ้านป่ามันนะครับตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้วัดไอ้ไข่นี่เพิ่นกำลังสร้างโบสถ์นะครับหากท่านใด อยากทำบุญหรือ มาบริจาคกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์หลังใหญ่นี่ก็สามารถเดินทางมาได้ครับอยู่วัดบ้านป่ามันตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดินทางมาทำบุญแล้วก็มากราบไหว้ไอ้ไข่ได้ครับ ผม วันนี้เดินทางมาสิพามาตามเลขไอ้ไข่ต่อครับเพราะว่างวดที่แล้ว ผมได้มาขอโชคไอ้ไข่ ขอเลขเด็ดไปฝากพ่อแม่พี่น้องหรือ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับพ่อกำนันกับลุงลัน ซึ่ง ลุงลันกับผมก็เห็นเลขอยู่ขาไอ้ไข่ครับ985หรือ935ผมก็บ่แน่ใจนะถ้าเป็น935พี่น้องเลย อีหยังสิเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวเป็นยังไงสิพาไปเบิ่งเลขตัวเก่าแล้วก็เฮามาขอโชคกันต่อเลยครับของงวดวันที่1ตุลาปี2564กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับเดี๋ยวจังไดติดตามรับชมคลิปได้เลยครับ ครับพี่น้องเดี๋ยว ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาจุดธูปไหว้ไข่ไปนำกันแล้วก็ขอโชคของงวดนี้ของ1ตุลาปี64ครับ สาธุเด้อสาธุเด้อไอ้ไข่ งวดที่แล้วก็เกือบเข่า3ตัวตรงลงมาของวันนี้ก็ ขอให้เข่า3ตัวตรงๆเด้อเลขที่เห็นอยู่ นำ รูปร่างไอ้ไข่ก็ขอให้เป็นเลขมงคลเป็นเลขโชค ให้เข่า3ตัวตรงๆเด้องวดของวันที่1ตุลาปี2564ให้ FC เพิ่นได้มีเงินมีทองให้เพิ่นได้มัดหนี้มัดสินเด้อไอ้ไข่เด้อสาธุ เดี๋ยวผมจะจุดเลขธูปไว้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยว ไปถวายน้ำแดงไอ้ไข่น้ำกันครับ ตัวเด้อไอ้ไข่เด้อ งวดนี้กะ ขอให้เขาตรงๆเด้อให้3ตัวตรงๆคืองวดที่แล้วงวดที่แล้วกะ เกือบเขา3ตัวตรงๆกับเลขไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เดี๋ยวพี่น้องผมสิพามาเบิ่งเรื่องงวดที่แล้ว ที่ผมเห็นกับลุงลันน่ะ985ผมก็ เห็นเป็น985ผมก็เว่าออกมาอยู่เลยกับลุงลันครับนี่พี่น้องเบิ่งน้องกันมัน985 935เลยครับ เลขงวดที่แล้วครับ นี่ครับยังอยู่ครับพี่น้อง นี่ ซอยผมเบิ่งเลยครับ985ครับที่งวดที่แล้วที่ผมมา ถ่ายคลิปขอโชคไอ้ไข่ นี่ครับเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เกือบเข่า3ตัว นี่ครับ ถ้าเป็น985ถ้าเป็น35เนาะพี่น้องโอ้ยบ่อยากเว้าเลยครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเฮามาขอโชคกันต่อครับกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ นี่ครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ สาธุเด้อไอ้ไข่เด้อ วันนี้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อ ขอจักงวดเนี่ย มาขอหลายงวดแล้วเด้อไอ้ไข่เด้อบ่ทันเข้าอยู่ เดี๋ยวช่วง รอเลขธูปผมสิเขย่าเซียมซี่นะครับพี่น้อง พี่น้องครับเขย่าเที่ยเดียวแต่ออกสองไม้ผมสิ ถือว่าเขย่าเที่ยเดียวได้สองไม้กะผมสิขอเขย่าแค่ครั้งเดียวพอครับพี่น้องเลขออกมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ออกมาเป็น241ครับ นี่ครับ241ครับมาขอ โชคลาภอยู่ศาลไอ้ไข่เขย่าเซียมซี่ครับผมสิเขย่าทีเดียวพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ241ครับ241เดี๋ยวไปเบิ่งเลขไอ้ไข่ ให้ไข่ให้โชคอีกครับงวดนี้ นี่แหละครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ซึ่งผมมาขอกับหลายงวดแล้วครับ เกือบจะได้3ตัวครับงวดที่แล้ว นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำกันเด้อ เห็นบ่คือกันเลยครับ แต่ละท่านละคน นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ครับเบิ่งเอาพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันเด้อตาคนเฮาบ่คือกันเด้อ ครับ เบิ่งเอาครับโชคของแต่ละคน บ่คือกันเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ดวงไปดวงมั่นดวงนั้นหรอ
ดวงไผดวงมัน
บางคนดวงสามตัวคนดวงหกตัวคนนั้นหรอ
แม่นครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง สาธุเด้อไข่เด้อมาขอหลายงวดแล้ว งวดบางหันเก็บเข่า3ตัวตรง อ้าวพี่น้อง ผมเห็นเลขแล้วครับพี่น้องผมเห็นเลขแล้ว โมเมนต์สิคืองวดมังหันที่เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง ชัดๆเลยครับนี่246ครับพี่น้อง246หรือ746นี่ครับพี่น้องไอ้ไข่ให้อีกแล้วครับ ไอ้ไข่ให้แล้วครับงวดวันที่1ตุลาปี64เบิ้งดีๆนะครับพี่น้องอาจจะซ้ำร้อยคืองวดบางหัน งวดบางหันเห็น985ครับถ้าเป็น3นะพี่น้องเอ้ยเกือบได้3ตัวงวดนี้ไอ้ไข่ให้แล้วครับนี่3ตัวตรงๆเลยครับ246หรือ746นะครับพี่น้องนี่ เบิ้งเอาครับหรืออาจจะเป็น0ก็ได้ครับ240 740ก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งเอา เบิ้งไปน้ำกันครับ เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันเลย ครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับงวดนี้ เข่าแท้ครับพี่น้องเข่าแท้ๆงวดนี้ ครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันต่อครับ สาธุเด้อไอ้ไข่เด้อ ให้เข่าจักเทียเนี่ยให้เข่าตรงๆจักเทียเนี่ยไอ้ไข่เอ้ย นี่ครับมาลุ้นเลขธูป ของงวดวันที่1ตุลาปี2564ครับ ตอนนี้เลขธูปกะใหม่ไปเรื่อยๆครับบ่ทันหมดครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้เลขธูปกับใหม่มาเรื่อยๆใกล้จะหมดแล้วครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าได้ตัวใด จังใดก็ขอให้เขาในเด้อไอ้ไข่เด้อมาหลายเที่ยวหลายรอบแล้ว ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น ได้ดีใจได้เฮนำแนวงวดนี่ของ1ตุลา64นี่ ให้เข้าตรงๆโลด เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้เลขธูปกับใหม่ใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้อง ขอโชคไปนำกันเด้อภาวนาไปนำกัน ผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคด้วยครับ ที่ได้มีเงินมีทองใส่กันที่ได้มีเงินใส่หนี้ใส่สิน จังใดก็ภาวนาขอพรกับไอ้ไข่ไปนำกันครับ สาธุเด้อไอ้ไข่เด้อ งวดนี้ก็ให้ตรงๆโลด บ่ต้องเบี่ยงบ่ต้อง ขาดเคลื่อนอิหยัง ของงวดวันที่1ตุลาปี64นี่ ใกล้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายครับ พี่น้องครับ เลขธูปใหม่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลขที่ได้มาครับเหมือน6ตัวน้อยๆนะครับ พี่น้องนี่ เป็น653ครับพี่น้อง653นี่ครับ เหมือนหางหาครับเกาะกันอยู่เป็น653ครับพี่น้อง ของงวดวันที่1ตุลาปี2564ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ